ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาสาธิตเครื่องมือต่างๆของมวยหย่งชุนว่า ในกรณีที่เรารำสิลิมเถาไปแล้วท่าต่างๆนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ดูเครื่องมือตัวแรกภาษาอังกฤษเรียกว่า tool ตัวแรกท่า ที่งอข้อแล้วก็ ประสานลักษณะแบบนี้ใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่แรก สมมติว่าคุณ Richy มาดันหรือว่ามีใครมาดันแขนเรา เรารีแลกซ์เท้าอย่างล่างหลังตรง มือ ใช้ทั้งร่างของเรา แค่เดินเขาก็ถอยไปได้ง่ายมาก หรือ ท่านี้ สมมุติว่าท่านี้มีคนมา กดมือเรา นี่นะครับ ง่ายมากใช้ได้ง่ายมาก หรือท่าต่อไปก็คือคานเสาคุณ Richy คานเสา ท่าต่อไป พกเสา นี่ก็เหมือนกันตัวนี้รีแลกซ์ ท่าต่อไป จัด
Long and punch.
อ๋อ ตอนที่ เรา รำสิลิมเถาท่ารำตัวนี้ จัดตัวนี้ เราใช้ไงเดี๋ยว คุณ Richy จัด เวลาสู้กัน อาจจะมืออยู่ลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะเปิดทางให้เขาโจมตีคือเปิดทางเพื่อเปิดทางให้เราโจมตีได้ ใช้ตัวนี้กด เป็นการเปิดทาง นี่ ตัวนี้เป็นจุดศูนย์แล้วตัวนี้กด แรงตัวนี้เยอะมากไม่ใช้แรงที่หัวไหล่ ไม่ใช้แรงที่หัวไหล่
We do that.
อ๋อ ถ้าในกรณีที่เขาใช้บอง กัน ปกติก็คือตัวนี้ก็คือกันหมัดนะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดทางเราก็แค่ใช้ตัวนี้เป็นจุด แล้วก็กด ง่ายมาก พอกดปุ๊บเปิดทางปุ๊บเราก็สามารถที่จะชกไปได้
You're gonna push.
ในกรณีที่มีคนมาผลักเรา สมมติว่าแขนเราอาจจะไม่ว่างหรือติดขัดหรือไม่สามารถใช้ได้ ลำตัวหรือ body เราก็สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้ สมมติว่ามีคนมาผลัก หรือถ้าหากเราไม่ต้องการที่จะผลักออกเราก็เบนแรงเขาทิ้งไปเช่นสมมุติว่าคุณ Richy มาผลัก ทำง่ายๆแล้วเราดูบางทีเราดูเหมือนยากถ้าเราเก่งเราไม่สามารถทำได้ถ้าเราเก่งมันก็จะติดขัดกันทั้งสองคนแต่ถ้าทำตัวอ่อนๆสบาย เท้าอย่างลากมั่นคงคุณบิดปุ๊บ ก็เอาไป นะครับเดี๋ยวคราวหน้า next time คราวหน้าเราก็จะมาสาธิตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ